คุยอย่างเสรีกับรองศาสตราจารย์ดร.เสรีวงษ์มณฑา
วันนี้มาที่ดีเบตที่แท้จริงต้องขีดเส้นใต้คำว่าที่แท้จริงสักนิดหนึ่งนะคะ
ใช่เพราะว่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นจากการที่มันมีดีเบตกำมะลอเกิดขึ้นในประเทศไทยเวลานี้
ค่ะ
นะครับคำว่ากำมะลอแปลว่าไม่จริงนะคะคือคำว่าดีเบตเนี่ยสมมติเราไปเปิดพจนานุกรมหรือเปิดดิกชันนารีเนี่ยนะคะมันก็จะแปลว่าโต้วาทีเราก็เลยไปเอาธรรมชาติของโต้วาทีโดยทั่วๆไปมาใช้กับการดีเบตทางการเมืองแต่ดีเบตทางการเมืองไม่ได้แปลว่าโต้วาทีนะคะแปลว่าเป็นการแสดงทัศนะกับประเด็นต่างๆที่ถูกกำหนดขึ้นซึ่งสื่อมวลชนจะฟังเสียงประชาชน ฟังกระแสประชาชน แล้วก็จะเป็นคนกำหนดอเจนดา
ค่ะ
ให้กับนักการเมืองว่าการเลือกตั้งรอบนี้นะ มันมี issue ที่เป็นอเจนดาดังต่อไปนี้1 2 3 4 5 6อะไรก็แล้วไปก็ว่าไปนะคะเสร็จแล้วเมื่อ issue นี้มันติดตลาดทุกคนเห็นด้วยเลือกตั้งรอบนี้จะต้องเลือกพรรคการเมืองที่แสดงจุดยืนเกี่ยวกับ issue นี้อย่างชัดเจนซึ่งเมื่อมีการตั้ง issue แล้วเนี่ยเขาต้องการให้มาแสดงว่าจะไปทางไหนอย่างไรเนี่ยโดยชนิดไม่เปิดโอกาสให้นักการเมืองแทงกั๊กคือแทงกั๊กไม่ได้นะคะ
ค่ะ
คุณจะเอายังไงคุณก็ว่ามา คุณจะมาแทงกั๊กไม่ได้ทำแทงเสรีได้หรือไม่ได้พูดมา
เรื่องกัญชาอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์เนาะ
เรื่องกัญชาจะเสรีหรือไม่เสรีว่ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ของเราเนี่ยเรายังไม่สอบผ่านคณิตศาสตร์ A101 แต่เราไปสอบคณิตศาสตร์102เนี่ยมันยังไม่มี issue ที่ถูกกำหนดเป็น agenda เลย
คิดถึงตอนช่วงที่ฉันเริ่มคุยกับอาจารย์ใหม่ๆอ่ะที่อาจารย์บอกว่าไม่ว่าเราจะเชิญใครมาเนี่ยคือมีเป็นคำถามพื้นฐานเลยให้ถามสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าเกณฑ์ทหารแก้รัฐธรรมนูญอะไรเหล่านี้อาจารย์หมายถึงอย่างนี้ใช่ไหมคะที่เป็นประเด็นหลัก
ใช่คือมันต้องมีประเด็นที่เราคิดว่าเป็น issue นะคะทีนี้พอได้ประเด็น
ๆค่ะ
issue แล้วเนี่ยคนที่มาดีเบตก็จะเตรียมตัวมาว่าจะมาแสดงจุดยืนอย่างไร
ค่ะ
ใน issue ดังกล่าวนั้นเช่นคิดว่าจะควรจะมีการเกณฑ์ทหารหรือไม่หรือควรจะมีการลดหรือไม่ลดงบประมาณกลาโหมหรือไม่อันนี้เป็น issue ได้แต่มันมีหลักการอยู่อย่างนี้ค่ะเองเมื่อเรากำหนด issue แล้วคนที่เป็นผู้ดำเนินการก็จะเป็นคนยก issue นี้แล้วก็เชิญคนที่มานั้นพูดโดยกำหนดเวลาที่ชัดเจน3 นาที5 นาที7 นาทีเกี่ยวกับ issue นี้สมมติเราเชิญมา 4-5 พรรคแล้วก็เรามีสัก 5-6 issue เรามีเวลา1 ชั่วโมงเราก็กะได้ว่าจะพูด3 นาทีหรือ5 นาทีเกี่ยวกับ issue ดังกล่าวนั้นอันนี้คือกติกาข้อแรกคือต้องมีการกำหนด issue ข้อที่สองต้องมีการกำหนดเวลาที่จะให้พูดนะคะ
ค่ะ
ข้อที่สามคุณจะต้องแสดงจุดยืนชัดเจนห้ามกักเอาหรือไม่เอา
อืม
กฎหมายทำแท้งเอาหรือไม่เอาพกปืนได้เสรีเอาหรือไม่เอากัญชาเสรีเอาหรือไม่เอาไม่เกณฑ์ทหารเอาหรือไม่เอาพูดในส่วนที่เป็นจุดยืนของคุณแต่ไม่ต้องไปว่าว่าเมื่อกี้ที่เขาพูดประเด็นนั้นไม่เห็นด้วยที่เขาพูดประเด็นนี้เนี่ยคิดว่ามันไม่ถูกต้องไม่เอาทุกวันนี้เนี่ยมันกำมะลอเพราะว่า
อืม
พี่มีความรู้สึกเหมือนกับคนจัดเนี่ยนะเขารู้สึกว่าประชาชนชอบคนทะเลาะกันกัดกัน
อืม
เขาจึงต้องการจัดให้ไปในทางนั้นทำนองนั้น คุณจัดให้คนมาดีเบตตามความหมายของดีเบตสากล ทางการเมืองก็คือ ให้คนมาแสดงจุดยืนมาแสดงทัศนะ มาแสดงความคิดเห็น ให้คนได้รู้จักคุณให้คนได้เข้าใจคุณให้คนมองคุณได้อย่างถูกต้องแต่คุณไม่มีหน้าที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ใครเพื่อให้เกิดบรรยากาศของความแตกแย้งในขณะที่เกิดการดีเบตและถ้าเรายังคงดีเบตกันมารอกันอย่างนี้นะเชื่อพี่ไหมว่าความขัดแย้งจะรุนแรงถึงระดับผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกันเลยนะ
อืม
จริงๆและที่สำคัญก็คือว่า พวกเขาทะเลาะกันเท่านั้นยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะนักการเมืองเนี่ยบางคนเนี่ยถึงเวลาเขาไปเจรจาตาอวยกันผลประโยชน์ลงตัวกันเขาก็คืนดีกัน
ใช่ แต่พวกกองเชียร์นี่สิ
กองเชียร์เนี่ยทะเลาะกันจริงไปเลยอ่ะเพื่อนฝูงนี่ไม่มองหน้ากันเลยโกรธกันไปเลยใช่ไหมคะ
อืม บ้านเดียวกันเนี่ยแหละค่ะอาจารย์
ในครอบครัวพ่อแม่กับลูกบ้างผัวกับเมียบ้างพี่กับน้องบ้างแล้วเราจะปล่อยสิ่งอย่างนี้เดินหน้าต่อไปได้ยังไงมันยังไม่สายเกินไปนะ
ค่ะ
เรายังมีเวลาเหลืออีกเนี่ยนะคะประมาณ20วันเนี่ยใครช่วยทำดีเบตของจริง authentic genuine นะคะที่มันไม่ใช่เฟกอะมันไม่ใช่กำมะลอแบบนี้ให้ประชาชนได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังเพื่อจะนำเอาข้อมูลมาใช้ในการตัดสินใจบ้างได้ไหมอะ
ดีค่ะอาจารย์อยากดู
อย่าปล่อยให้เป็นเช่นนี้เลยค่ะ
อืม
ฟังและดูย้อนหลังได้ทั้งสองช่องทางที่ Facebook 105 Smile Thailand YouTube 105 Smile Thailand และอย่าลืมกด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ